วันนี้ปรางพามาดูคอนโดในขอนแก่นล้านต้นๆที่ใกล้กับโรงพยาบาลหลายแห่ง คุณหมอคุณพยาบาลหรือบุคลากรที่ทำงานในโรงพยาบาล บอกเลยว่าเหมาะมากๆ ตื่นเช้าไปทำงานได้แบบชิลๆไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะ ที่นี่เลยค่ะคอนโดโอเชี่ยนโอเอซิสขอนแก่นไม่ว่าจะเลิกงานดึกแค่ไหนก็เดินทางสบาย
ใกล้โรงพยาบาลราชพฤกษ์เพียงแค่ข้ามถนนก็ถึงแล้ว
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ 2.3 กิโลเมตร โรงพยาบาลขอนแก่นราม 3.1 กิโลเมตร โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น 1.3 กิโลเมตร และโรงพยาบาลขอนแก่นแค่ 4.6 กิโลเมตร ไม่ว่าจะมาอยู่คนเดียวอยู่กับแฟนหรืออยู่กับครอบครัว ที่นี่ก็มีห้องให้เลือกถึง 5 ขนาด พื้นที่ตั้งแต่ 23-47 ตารางเมตร
ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องสตูดิโอแบบ one bedroom และแบบ one bedroom plus
คือจะมี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องอเนกประสงค์
แล้วก็ยังมีแบบ two bedroom ด้วยนะ
ส่วนห้องตัวอย่างที่จะพาดูวันนี้นะคะ จะมีด้วยกัน 3 ขนาด เริ่มจากห้องนี้เลยค่ะ Type A Studio 23-24 ตารางเมตร ห้องแบบสตูดิโอมาในขนาดใหม่ใหญ่ขึ้น เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น ครัวปิดติดระเบียงแยกจากห้องนอนให้ความรู้สึกเหมือนแบบ 1 ห้องนอน
มาต่อกันที่ Type C one bedroom
30-32 ตารางเมตร ภายในห้องนอนจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ส่วนห้องน้ำก็จะแยกโซนแห้งเปียก ห้องครัวและโซนทานอาหารจะแยกออกจากห้องนั่งเล่น อันนี้ปรางชอบมากทำให้ไม่มีกลิ่นรบกวน
และสุดท้ายห้อง Type D one bedroom plus
ขนาด 34-35 ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ built-in แบบครบครัน ห้องน้ำแยกโซนแห้งเปียก เดินออกมาก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะออกแบบมาเป็นแบบตัว I ขนาดกำลังดีหยิบจับอะไรก็สะดวกสุดๆ มีห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้อง ใช้เป็นห้องทำงานก็คือเหมาะเลย ถัดมาก็จะเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวี มีโต๊ะทานอาหารครบ นอกจากนี้เขาก็ยังมาพร้อมกับส่วนกลางแบบจัดเต็ม ล็อบบี้ เล้า ห้องฟิตเนส
ส่วนพักผ่อนและโซนนั่งเล่น
สระว่ายน้ำ half Olympic size ยาว 25 เมตร พื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนหรือจัดกิจกรรมสังสรรค์ วันหยุดเหมือนได้ไปเที่ยวพักผ่อน Oasis in the City สุนทรียะแห่งการใช้ชีวิตที่สงบใจกลางเมืองขอนแก่น
ทั้งหมดนี้นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ล้านต้นๆ และจองเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น
แอบกระซิบว่ามีโปรพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะ
สามารถเข้าชมห้องตัวอย่างได้แล้ววันนี้ที่ OceanOasis ขอนแก่น